น ได้ล่ะ ครับเล่นผ่านมาว่าครับดีใจครับที่เห็นพี่น้องมาหาเรื่องเชิงใจมาโตลมหนาวน้องกันในมือนี้ครับ
ครับโดยเฉพาะขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดนะครับเที่ยวกิจกรรมดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องในเทศกาลก้อนสิฮอดปีใหม่พี่น้องถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใกล้ๆสิฮอดมือนี่นะครับวันนี้พี่น้องเขากำลังหลั่งไหลมาจากกรุงเทพมหานครกับประวัติพอหยุดหลายมือ
ครับผม
นะครับดีใจนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับที่ซอยกันอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน นะครับ โอ้มือนี่ว่าเฉพาะหลายมือนี่
หลาย
เต็มทุ่งหน้าเลย
พี่น้องกำลังมาอีกหลายอยู่พี่น้องครับมื่อนี้มา
ครับ ครับ ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวเขตสุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับ
อุบลนะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้มีโอกาสได้ไปทำการแสดงอยู่ศูนย์พักพิงผู้อพยพอยู่อำเภอเดชอุดมเนาะ
อำเภอเดชเมื่อคืนอยู่บ้านแขมเจริญนะครับเอาพี่น้องครับมาแล้วพอมื่อนี้เป็นงานถือว่า มวลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็สิพาพี่น้องเฮ็ดผ้าป่าพร้อมได้มาที่เนี่ยครับ
เฮ็ดผ้าป่า
แม่นตามที่ทางด้านของท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นได้ขึ้นมาบอกข่าวและกับวัตถุประสงค์การจัดงานแล้วนะครับเสียพี่น้องร่วมบุญในการที่นำเงินรายได้นะครับไปมอบให้กับทางโรงเรียนเอาแต่ว่าบ้านเฮาบ้านหนองขามนี่พี่น้องโรงเรียนแล้วพี่น้องการกับบ้านอย่างกับบ้านหนองจอกไปบ้านหนึ่งนะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับอยู่ร่วมกันนะครับก็เลยสิได้เอางบประมาณตรงนี้ไปซอยสนับสนุนกับมาหอดแล้วอีกบอกกี่มือข้างหน้าครับ
ประมาณนี้น้องจอกนะครับ
ครับทางนี่แหละคนไทยครับคนไทยบ่ทิ้งกันนะครับว่าสิเหตุเกิดเหตุการณ์หยังก็ตามทางเห็นความมาความสามัคคีก็แม่นคนไทยนะพี่น้องโดยเฉพาะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ครับ ครับ
เรื่องเหตุบุญในท่านนี่เพิ่นบ่เคยปฏิเสธนะครับฉะนั้นเอากวักมือเอาลูกเอาเต้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลายนะครับการเฮ็ดบุญบ่จำเป็นต้องถวายกับพระนะครับอยู่จิตจำนงของพี่ของน้องเพราะว่าเงินทุกบาทสตางค์ของพี่ของน้องก็คือไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับผมให้เป็นเกิดประโยชน์ส่วนร่วมนะครับฉะนั้นกายพี่น้องครับอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานอาจบ่ได้อาจจะได้โชคปีใหม่เด้
ครับ ครับ ครับใกล้สิฮอดแล้วโอกาสดีๆมาฮอดได้ร่วมบุญแล้วล่ะพี่น้องครับผู้ลางคนนะครับเฮ็ดหยังก็สั่งทางพอปีนี้รู้สึกว่ามันติดมันขัดนะครับเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็โอ้ไปทุกข์มายากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองเฮ็ดบุญใส่เบิ่งพี่น้องครับบุญโดยการบริจาคทานให้คนยากไร้นะครับภัยน้ำท่วมนะครับหรือว่าจะเป็นประสบปัญหาเรื่องของชายแดนในตอนนี้เมื่อคืนนี้เขาก็ได้ซอยพี่น้อง
ครับ
นะครับอยู่ทั้งจำเป็นต้องว่าต้องเฮ็ดอยู่ทั้งวัดอย่างเดียวการทำบุญทุกครั้งบ่สิเป็นให้คนพิการคนตาบอดคนยากไร้อันนั้นก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันนะครับ
ครับเอาสละคนละบาทนะครับพี่น้องแล้วแต่ศรัทธาเรื่องบ่ได้บังคับนะครับผมแล้วก็สาธุยกมือใส่หัวนะครับให้เปิดโลกทัศน์เปิดดวงเปิดดวงชะตาให้เงินทองไหลเข้ามาหลายๆพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
และก็จะลืมนะครับทุกคนสมมือนี่ ประสงค์อยากให้สุขภาพเจ้าของแข็งแรง
ครับ
นะครับเพิ่นยังว่ามีเงินแสนเงินล้านกับบ่มีความหมายถ้าร่างกายเขาบ่แข็งแรงฉะนั้นอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับเอาพ่อพาพี่น้องมวนเอาบุญจากหน่อย
เอา ครับเอาฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมเด้อฟังเพลงแล้วก็อย่าลืมเฮ็ดบุญเด้อครับฉะนั้นเอาลูกย่างให้มันทั่วถึงเด้อลูกเด้อบ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟังพี่น้องเฮาใจบุญสุนทานอยู่แล้วเอาซ้ำลูกซ้ำเต้ายางบอกบุญพี่บุญน้องฮอดบองฮอดทีเทิงเวทีก็สิมอบความสุขเบื้องต้นผ่อนคลายความเครียดไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
ครับเอาพาพี่น้องมวนซึ้งจังนี้เอาพี่น้องสุรินทร์ฟอน
ขอเสียงคนบ่หนาวแน่แล้ว
โอ้ยแมนบ่นอเนาะ
ละเขียว
เอาพี่คนซื้อเขียวอยู่ที่พอท่านนี่
ขอเสียงน้องเขียวแน่
โอ้มีอยู่บ่
โอ้ยมาหลายแท้ ไปใส่นอนลา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจางคืนมา บักอายพี่ชายอ่อน วอนวอนนา นานวลนวลเอ คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
เอาฟอนพี่น้องฟอนเอาบุญปีใหม่น้ำกันฟอน
พ่อขอเอฟเฟกต์นิดนึงครับ จากไป เมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านบง ลาลับบ่เห็นกาบน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยให้อายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ คิดจอยเลยบ่เห็นหอดไงที่ยืนร้องไห้คืนมาซาเขียวเอ้ย โอ้ยหนอนายหนอนายใช่ตอนเสียงวันวันหาเป็นเวลาได้เดือนเดือนมาได้มือคือเป็นข้าได้หนีหน้าหนีให้คือเป็นข้าได้หนีหน้าหนีให้ได้หนีไงจากบ้านนานมือบ่เมื่อให้เงินเมื่อได้คิดว่าสงสารคอยวันเดินขับส่งมาทั้งปีตัวผมนี่มันเต็มที่เบิดทาตัวผมนี่มัน เต็มที่เบิดทาเขาจะบอกขึ้นมาจะวุ่นความเป็นและตายถิ่นบ่เหลือพิจารณาคิดว่าสงสารคอยวันได้กลับตรงขึ้นมาบ้านนั่นเลยมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นเลยมือที่เธอหนีไปเที่ยวสิวานน้องเขียวและก็หมุนปือปือและเห็นมือว่าบานออกจากบ้านแต่กระโปรงสีแดงแต่กระกิ้งมาส่งไปซอยซ่อมเอาไว้ใบสีหน้าพุทธาพิษทางหนึ่งใบสีหน้าพุทธาพิษทางหนึ่งไปสีตังเงินเอกลักษณ์บอกไปแล้วจำได้ไงดีบ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิมาอยู่ไปโดดที่ขอล่างคนอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาสะดือเขียวดือพี่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ถึงเขียวนามสกุลพี่คอยดาวเหมือนพี่ยังรักซึ้งตึงใจ ไอ้ว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบอกเคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอินหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเลยบอกคืนมา หาไอ้สาลามีเทียบกันหาน้องของมันพักปล่อย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่ประคำน้อย ชีวิตคอยต้องคอยละแม่นตาย แค่ว่าเว้าเสียงรับไปส่งแค่ว่าเว้าเสียงรับไปส่งไม่น้องกลับขึ้นดงขึ้นมาว่าใครยังไม่มาหักกันเดี๋ยวเท่านั้นน่ะเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาปั่นสับเกี่ยวคนดี เจ้าผู้ดี นอแฟนนายนอแฟนนาย
อีกหนึ่งงานกำลังช่วงนี้กับหัวหน้าเอฟพักดี สะอื้นอวยพร
โอ้ยหนอนาหนอนางเสียงคนห้องโฮเซลกันมวนเสียงคนห้องโฮเซลกันมวนขบวนที่คือละงานเจ้าเต็งดองเห็นไอ้น้องเข้าคู่กันกันตะพันตั้งหลักปีนุ่งเป็นวีสุขีมันสัมพันธ์น้องแก่ในสายแน่นไปอยู่ละสู่เจ้าของมีส่วนว่าพี่สุธีทรมานนักประหารหัวใจเอาในทนเอาเพียงเขาเอาคำควรต้องสั่งเพราะอยากพังมาแห่งงานนางนนดีแต่ว่าพี่เมื่อคิดดีก็เห็นจะดีเป็นจะต้องกันในข้องใจไว้ใจไม่ก็เหลือใจคนอื่นเสียซื้อจากใครไปพ่อในส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางพ่อนางคนพี่ชายคนบา เถิดนวลกาเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ้ยที่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเจอตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน ชาวบ้านเมื่อเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุขแสนปลื้มรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงซึ้งแต่จำจะอยู่
เสียงเสีย
เสียงเขาว่ามาเยอะ
ง มาเด้อขวัญเด้อ
เอาไหมเอาไหม เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะกว่าเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขาหลังให้การดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นา จงไปสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา ทั้งตัวเป็นพ่อตายตำตืมทั้งตัวเป็นพ่อตายตำตืมยินแต่น้ำมองให้หัวใจเต้นสันสายโลกไม่ไล่มีแต่ผิดหวังในบ้านพังไปห่างจากคนของพี่ใดถึงจะได้กับพี่ทนอดกันบอกขอหันไปห่วงตะล่วงจิตที่ตัวสมควรน้องผู้เดียวรักผู้เดียวแห่งเหี่ยวเอาเขาผู้มาที่หลังแต่อยากให้นั้นหูเอาเรื่องสู้พี่ขอเป็นทั้งพานเอาเรื่องสู้พี่ขอเป็นทั้งพานในสำราญแต่น้องพี่ขอห้องสมพรเสียงประร้อนจากพี่ว่ากินความได้ยินคนสวยได้สวยเสียงมาก่อนโชคดีนะบังอ่อนผู้ร่วมนอนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่นจงฟัง กี่ส่วนปีนี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความมั่งมีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอหนีจากไกลใจ
ยา
น้อยเป็นน้อยทางผ่านใจน้อยเป็นน้อยทางผ่านรักหวานที่จำรักความจำกับคืนมาสะอื้นมันบ่สวงลงใจบ่มีไผขอหักเป็นผู้ของเฮาแทน
ว
เปิ้นบ่แล นอทางอายนอทางอายเออ
ช่วงนี้ไปบอลกันต่อกับว่าที่ร้อยตรีสุขีศักดิ์พลดำครับหัวหน้าผู้นำทีมงาน